เป็น ไอ้นี่ ปิดปิดไมค์ปิดไมค์
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
อ่าโอเคโอเค
บอกแล้วให้
เฮ้ยโอ้
ไปพี่ก้าว พี่ก้าวพี่ก้าวอยู่ไหนพี่ก้าวพี่ก้าวพี่ก้าว
บอกแล้ว
หัวสีเขียวพี่หัวสีเขียวหัวสีเขียว
ออกไป ออกไปเลย
หัวพี่หัวสีเขียว
ให้กูได้เล่นหน่อย อ่ะเราฟังนิทานกูป่ะฟังนิทานกูไหม
โอ้โห
โอชิโอชิจะมาเปิดโปงแม่ไม่ได้ลูก
แม่ทำอะไรอยู่เหรอเอาแม่เป็น impostor เหรอ
ก้าวทั้งหมดทั้งมวลเพราะก้าวไม่ยอม
เย้
ใช่บอกแล้วใช่ไหมปิดไหมไม่เชื่อ
โอชิ
ยอมปิดไมค์ลูกชายมาเปิดโปงเลยเห็นไหม victory คนอะ
พร้อมยังพี่
หาแม่งตัวต่อ
โอเคกูดาวกูดาว
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้อย่าเกิดเรื่องซ้ำสอง
ไม่นะไม่นะปลอดภัย
เฮ้ย
ว่าอะไรตี
กู
ว่าไง
เราว่าเราอาจจะช่วยชีวิตใครสักคนแต่จะถามว่า มีใครมีสแกนไหมครับ
เออผมไม่ได้ดูอ่าน quest เลย
พี่ไม่ได้อ่าน quest เลย
รีรีรีดิสเพิ่งกลับมา
เอา
กำลังจะกำลังจะทิ้งใบไม้เลยโอ้โหใบไม้กูจะตอน
กำลังเก็บใบไม้อยู่เป็นก้าวอยู่สองคนอยู่เลย
เปิดกระดาน quest เลยกำลังเดินไปห้อง weapon เลย
พี่ผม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 มีความสงสัยนะเว้ยปกติ
อะไร
ปกติพี่ชัดจะพี่ชัดตะโกนก่อนเริ่มเกมเว้ย
ใช่ใช่ทำไมพี่ชัดไม่ตะโกนวะ
ใช่ ผมว่าพี่เดย์ไปปวดพี่เดย์
เอ้า
กูกดพี่ชัดไปแล้ว
ผมบอกพี่เดย์
แล้วกูผิดอะไรมึงถามกูก่อน
เพราะแบบว่าพี่ชัด
มึงจะ ป้ายยาป้ายสีกันอย่างนี้ไม่ได้
พี่ชัด
ไอเดย์มันอยู่กับกูไอเดย์มันอยู่กับกูไง
โดนเดดักไปก่อนแล้วอ่ะ
เดย์มันอยู่กับตู
โดนเดย์ดัก
ไม่คือไปแล้ว
พี่ไม้เอ้า
ไอเดย์มันอยู่กับกู
กูกด skip นะ
น้อง skip น้อง skip skip skip
ผมโหวตตัวเองเมื่อกี้ผมโหวตตัวเองเมื่อกี้ผมโหวตตัวเอง
ไอ้พวกชี้
ไอเดย์มันอยู่กับกู
skip ฉัน skip
หืม
อีพวก
กันฮะ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่เพิ่งบอกว่ามันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
อ่าพี่ไม้หลุดใช่ไหมใช่พี่ไม้หลุด
ใช่ไหม
แล้วพี่เดย์โดนโหวตเดี๋ยวนะเกมเกมนี้ impostor ไม่ฆ่าคนเหรอ
พี่ว่าใช่แล้วแหละ
impostor แม่งจะหลอกไปไหนเนี่ย
<laughs> impostor มังสวิรัติ
ความตลกเมื่อกี้ก็คือเห็นอยู่สองสามคนวิ่งวนๆกันอยู่ เป็นอะไร
ใช่พี่ตาม
พี่ไม่กล้าพี่ไม่กล้าใกล้ลิมอนแล้วอะโอเคนี่ก่อนพี่ไม่กล้าใกล้ลิมอนแล้วพี่กลัวแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจไม่ไว้ใจอะ
นิกอยู่
เดี๋ยวพี่ขวัญโหวตใครพี่ขวัญ
เดี๋ยวกำลังกินอะไรอยู่ดีๆนะ
พี่ขวัญกินละพี่ขวัญโหวตอะไร
skip
อ๋อ
skip
อ๋อพี่ชัดอ่ะ
ดิฉันคือคนที่อยู่ห้อง
ไม่รู้พี่กดไปเรื่อย
โอ้โห
เฮ้ยพี่ skip น่ะ
เดี๋ยวในการที่น้องกินอยู่แล้วโดนโหวตเนี่ย
โดนนัวแต่ไม่โดนออกนะเพราะคนส่วนใหญ่เขา skip ไง
โดนนัวโดนโหวตก็ยังดีกว่ากูอ่ะกูแม่งไม่ได้เล่นหลุดออกจากเกมเจ้ย
เอ้าไม่ฆ่าใครเลยจริงๆว่ะใครมี impostor เนี่ย
ใครใครเป็นอ่ะพี่ชัด
อ๋อชีเป็นโอเคแล้วไม่ฆ่าใครเลย
น้องกำลังคิด
ไอ้บอกแล้วว่าพี่อะไม่กล้าเข้าใกล้เลยอะ
เล่นกันนะคะ
อะไร
แล้วพี่ล้าวยังไม่ได้เข้าห้องแล้วผมกดเริ่มไปแล้วผมขอโทษ
ฆ่ามันพี่รับ
ครบเหลือไม่
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
งั้นงั้นมารีบจบกันไหมอ่ะรีบจบหน่อย
อ๋อฆ่าน้อง
จบหน่อยฆ่าผมเร็วฆ่าผมเร็วผมเร็วเอาผมผมตัวเองด้วยอ่ะ
คนอื่นไม่ให้ฆ่าไม่ฆ่าฆ่าน้อง
โวยผมเออเอาแล้วมีใครโหวตพี่เดวนะ
ตรงไหนวะ
พี่ทำ quest ไปแล้วอะมาทำ quest ซ้ำได้อย่างไร
ป้าพี่รับน้องจะปกป้องและดูแลพี่เองพี่
แต่ถ้ามึงเป็น
นี่คือแบบอยู่อยู่ใกล้สุดต้องต้องศพขึ้นอืดได้แล้ว
อ่าปิดไมค์
โอ้พี่
พี่พูดเล่น
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
พี่รักพี่รักผมอุตส่าห์เนียนพี่โดดขึ้นมาตอนหน้าต่อตาพี่เดเลย
พี่พี่รักทำไมพี่ถึงใจร้ายกับน้องขนาดนี้ แต่พี่บอกว่าพี่จะไม่ทำอะไรน้องไง
เฮ้ยทำไมถึงอยู่ดีพี่เด้งออกจากห้องอ่ะ
กูก็ว่าอยู่แบบกูมีความรู้สึกแปลกๆกูแบบทำไมมันเงียบจังวะ
พี่เดียใช่ไหม
เดินตามมิกตลอดเลยนะประเด็น
แล้วพี่รามไม่กระโดดตาม
ไว้ใจว่าคิดเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยจะเป็นคนดีโอ้จู่ๆท่อเปิดสีส้มมากันแล้ววิ่งไป
โอ้โห